สวัสดีครับยางตลาดมีดี ถ้าท่านเดินทางมาจากจังหวัดมหาสารคามหรือจังหวัดขอนแก่นและมุ่งหน้าสู่จังหวัดกาฬสินธุ์ท่านต้องผ่านที่นี่ ถ้าท่านไม่ผ่านที่นี่ ท่านเป็นคนไม่มีสไตล์ เรากำลังจะพาทุกท่านเข้าไปพบสิ่งดีๆของอำเภอยางตลาด ตลาดนัดถนนคนเดิน พี่ครับพี่ครับ ถ้าพี่เป็นคนกรุงเทพแล้วพี่มาที่อำเภอยางตลาดพี่จะนึกถึงอะไรครับ
ไม่ได้มาครับ
พี่ครับพี่ครับ ถ้าพูดถึงชื่ออำเภอยางตลาดพี่นึกถึงอะไรครับ
โอ้ครับผมว่าแม่งคนเท่านี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับรองปลัดบ๊อบครับทางสภ.ยางตลาดครับพร้อมด้วยเทศบาลตำบลยางตลาดเนี่ยมีการประสานร่วมมือกันเป็นอย่างดีในด้านการรักษาความปลอดภัยนะครับทั้งจัดเจ้าที่ตำรวจมาหมวดสี่วสิบนะครับเจ้าที่เทศกิจของยางตลาดนะครับเข้ามาร่วมด้วยในทุกๆครั้งที่มีการเปิดตลาดถนนคนเดินแห่งนี้นะครับ ที่นี่จะเป็นที่ปลอดภัยที่สุดครับ
ขอนำพาทุกคนไปสัมผัสกับตลาดถนนคนเดินเทศบาลตำบลยางตลาด เชิญ ตลาดถนนคนเดินของเราจะเป็นแหล่งกระจายอาหารสินค้าที่มีคุณภาพ อาหารต้องสะอาดต้องรสชาติอร่อย และสินค้าทุกประเภทครับต้องได้รับการการันตีมาตรฐานจากกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้นครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ขึ้นชื่อในพื้นที่ของเราปลาร้าบอง
ไม่ได้ฉีดยาค่ะ
ไม่มียาฆ่าแมลง เป็นตลาดที่จำหน่ายอาหารและสินค้าที่มีคุณภาพจริงๆ จะมีสินค้าที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโซนอาหาร และก็โซนสินค้าที่มีเสื้อผ้าแฟชั่นสวยๆงามๆของใช้ในครัวเรือนจำนวนมากมาย ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เราได้รับรางวัลตลาดนัดน่าซื้อ ซึ่งเป็นตลาดนัดเพียงสองแห่งในภาคอีสานที่ได้รับรางวัลนี้จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข เราเข้าสู่ในช่วงของโซนเสื้อผ้าแฟชั่น สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยยี่สิบบาทก็ยังมี อย่าเรียกว่าซื้อเลยครับบูชาผ้าอย่างที่คาดผมอย่างนี้ฮะ
ครับ อันนี้คาดยังไงครับอ๋อถุงเท้า
ถุงเท้า
สุดยอดเลยสี มีห้องรองไหมครับ เนี่ยที่บ้านผมเขาเรียกตัง
ตกลาวเรื่อย
เป็นเป็นตุ๊กตาลูกเทพที่ราคาถูกที่สุดที่เคยพบเจอมา
คันพี่ซื้อไปพี่ถือเลขเลยวันที่หนึ่ง
นั่น
ย่างหน่อยกับสองตัวท้ายเอา
สิบแปดนาฬิกาถนนคนเดินเทศบาลตำบลยางตลาดของเราจะรณรงค์ให้พี่น้องของเราเป็นผู้มีจิตสำนึกรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ยืนตรงเคารพธงชาติพร้อมกันครับไปที่จุดเตรียมความพร้อม
วันระยา กุด
เข้าสู่โซนอาหารพอดีเลย
ที่นี่มีอะไรกินฟรีมั่ง
อ่ากินฟรีหยิบได้ครับ ปั๊บ
<laughs> ไปเอา
ใส่นมด้วยใส่นมด้วย
ฮะ
อ่าเพื่อความอร่อยเข้มข้น
ขอบคุณมากมายครับ เสียง
อร่อย
ว่ามันแสบปะนันบ่
เสียงคำราม
พระเจ้าจอร์จ เดี๋ยวเขาจะไม่ได้ขาย <laughs> ถ้าเกิดมาช่วงเย็นคือได้กับข้าวกลับบ้าน
ถูกต้องครับ
คือ ที่บ้านทั้งปีทั้งชาติเนี่ยก็คือจะทานอาหารแกะแกะจากถุง
เรามีพื้นที่สำหรับให้เยาวชน ได้แสดงออก
ครั้งที่เก้าค่ะ
อ๋อจากที่ไหนนะ
แต่ที่มุกดาหารค่ะ
น้องนะน้องนะมาจากที่ไหน
เป็นยังไงบ้างสีสันวันนี้
สนุกค่ะ
อ่าคนเยอะดี
ค่ะเป็นประจำอำเภอเลยใช่ไหมคะ
ครับผมระดับประเทศเลยครับ
ส้มตำพันล้าน
โอ้ย แซ่บค่ะ
โอ้ย
การันตีได้ครับ
อันนี้อาหารอาหารทะเล หวานหอยสด
สดกระถินทะเล
กระถินทะเล
ยาฆ่าแมลงครับทุกที่จะมีปัญหา เราส่งไปตรวจที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ในทุกครั้ง
ครับ
จะไม่มีการตรวจพบสารปนเปื้อนยาฆ่าแมลง
ครับกว่าจะได้มาขายเนาะส่งไปตรวจกว่าจะได้มาขายก็ขึ้นลาพอดีเนาะเอา
เอาไม่ใช่ส่งตัวอย่างไป
อ๋อ
ลูกค้าก็มีแต่สาวๆสวยๆครับ
ครับนี่
คือความตั้งใจเราอยู่ตรงจุดนี้
ใช่แล้ว
เรายกประเทศญี่ปุ่นมาอยู่ที่ตลาดถนนคนเดินเทศบาลตำบลยางตลาดของเราเลย
สวัสดีครับไอ้ที่เขียนอยู่ข้างหน้ามันอ่านว่าอะไรครับหนึ่งสอง
อืม นุ่มละมุนลิ้น เจ้าแม่อสังหาริมทรัพย์ของภาคอีสานโครงการทรัพย์ประเสริฐบ้านจัดสรรที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลย
มาช็อปกระเป๋าตลาดนัดเนี่ยช็อปกระเป๋าเรา
สินค้าคุณภาพดีท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาประจำค่ะทุกวันศุกร์ทุกอย่างค่ะอร่อยเลิศ
ว้าเสียดายจังเลยครับคุณผู้ชมครับ เนื่องจากเรามีเวลาจำกัด เอาเป็นว่าสัปดาห์หน้า เราจะมาพบกันอีกที่ตลาดนัดถนนคนเดินอำเภอยางตลาด เนื่องจากมีกิจกรรมอีกมากมายหลายอย่าง ที่อยากจะนำเสนอเหลือเกิน และที่สำคัญ เราจะได้พบกับ บุคคลที่เป็นผู้ก่อตั้งตลาดนัดถนนคนเดินแห่งนี้ ท่านนายกตุ้ย นายกเกรียงไกรภูมิเหล่าแจ้ง นายกสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยนะครับ
ติดตามช่องรายการที่จะนำเสนอสิ่งดีๆของอำเภอยางตลาดที่นี่ ยูทูบ ดอท คอม พิมพ์ยางตลาดมีดี